สวัสดีครับ อันนี้เป็นการเชิญชวนนะครับ ตอน1 ทุ่มตรง วันนี้ พบพี่หมอได้นะครับ คุยเรื่องเงินชราภาพ ในระบบประกันสังคมนะครับ ใครมีคำถาม มีสิ่งที่อยากจะรู้ ถามได้ทุกคำถามนะครับ ถ้าตอบได้ตอบครับ พบกันนะครับ ใครมีคลับเฮ้าส์ เหมือนว่านอกจาก iOS แล้ว Android บางแอปพลิเคชันก็เข้าได้นะครับ แต่ต้องลองศึกษาดูนะครับ ใครยังไม่มี Account นะครับ ลองสอบถาม ลงไปในห้องได้ฮะว่าใครมีอินไว้บ้างไหมนะครับ แล้วเรา มาพบกันนะครับ ตอน1 ทุ่มตรงนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ กับ การพูดคุยในคลับเฮ้าส์ครับ ก็หวังว่า สมาชิกเรานะฮะ จะมีคนใช้คลับเฮ้าส์บ้าง แล้วเราก็อาจจะได้ ผู้ที่มาร่วมรณรงค์กันที่ใช้คลับเฮ้าส์นะครับ ก็ พบกันนะครับ วันนี้ตอน1 ทุ่มตรง 19 นาฬิกาครับ1 ทุ่มครับ เจอกันครับ